That's my girl.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin โคนี่ตามที่สัญญากันเอาไว้ ส่วน skin เออเราบอกก่อนเลยนะว่าที่เรามาเล่นแปดสองอ่ะเพราะว่าเราเหงาเออเราก็เลยอยากเล่นแล้วก็ปรับกราฟิกสูงแล้วก็จะกระตุกแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันกระตุกเกินไปหรือว่ายังไงก็ขอโทษด้วยนะ เปิดเกมมาของแปดสองแล้วก็จะเปิดกล่องไว้ก่อน เออ แบบสวนสนุกนะ ยังไม่รู้เลยว่า hunter เป็นตัวอะไรแต่ว่าเราโอ๊ยเราได้ เราได้เข็มมา เอาทำอะไรก่อนนึงเออเราจะไปหาเครื่องปั่นกันก่อนเอ้านั่นไงโจร เราจะเราก็จะปั่นกันก่อนนะเออ เพราะไม่มีอะไรทำหลังจากที่เราปั่นกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอ่อไปหาเครื่องต่อไปในการปั่นเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไปซับเพื่อนก่อนละกันเพราะว่าตรงนั้นมัน เออ hunter มีแค่คนเดียวแต่ไปซับเพื่อนก่อนละกันนะเอาอะไรไปเอาอะไรไปผลักนางเอาไว้เออ เป็นเกรซกับแมงมุมนะ เฮ้ยน้ำเขาเยอะจังเลย เราก็จะเสกแมลงดักไว้ก่อนนี่ผลักเลย เขาจะปาหอกตกใจคิดว่าจะตีก็เลยเอาแมลงถอยมาอุ้ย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 ไหนกลับร่างเธอสิ เออสวยดันออกหนึ่งเออเอาผู้อย่างรู้ล้มไปแล้ว จังหวะนี้เราก็จะแบบเออเราจะต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนีเดียวเองแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแซบอยู่นะ forward ถือว่าปังอยู่อันนั้นก็จะตันไปก่อน เขาจะเขายังไม่อุ้มนะเพราะว่าเขาเห็น forward ตอนนี้ก็จะต้องดูลาดเรากันก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย กลัวจังเลยโอ๊ยโอ๊ยในจังหวะนี้แหละจังหวะนี้เราต้องดันไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วทั้งอุ้มมาขนาดนี้แล้ววิ่งโคตรไวเลย คือเราเล่นนักคิดถามไม่เป็นก็ต้องขอโทษทุกคนเนี่ยนะ จังหวะนี้เราก็ต้องฉีกออกไปก่อน โอเคหลังจากที่เราฉีกมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะมาซื้อของดีกว่า น้ำเขียวดีไหมน้ำหอมละกันเพราะว่ามันสวยเออเอาง่ายๆแล้วเราก็จะไปปั่นกันต่อนะ นั่นไงเพื่อนเรากำลังปั่นอยู่เราก็จะมาปั่นกับเพื่อนเราต่อเลยนะ จะได้ไม่กันอุ้ยเพื่อนใกล้ปั่นเสร็จแล้ว โอเคเราก็จะรีบปั่นเครื่องนี้เสร็จก็เหลือสี่เครื่องถือว่าโอเคอยู่นะ ต่อไปก็เครื่องสถานีสองเนาะเฮ้ยผู้อย่างรู้นั่งไปแล้วว่านั่งเฟสสองแล้วมั้งเนี้ย เราไม่ทันได้ดูเพื่อนเลยปั่นเพลินมาก โอเคหลังจากที่เราปั่นเครื่องนี้กันเสร็จแล้วเราก็จะไปเครื่องสุดต่อไปกันนะโอ้ยเครื่องตรงนั้นน่าจะใกล้เสร็จแล้วแน่เลยแล้วน่าจะเป็นเครื่องที่เตรียมนะจังหวะนี้ก็จะเหลือทุกคนยังรอดอยู่นะแต่คาดว่าผู้อย่างรู้น่าจะตายแน่เลยอ่ะเพราะว่าเฟสสุดท้ายแล้วด้วยแล้วก็จะเริ่มเครื่องปั่นตรงอ่าม้าหมุนนะ โอเคเขาเรียกว่าม้าหมุนใช่ไหม แล้วก็จะปั่นกันเลยโอ้เครื่องนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วแต่ว่าผู้อย่างรู้ตายก่อน ไม่กล้าจุดเพราะว่าหมอล้มอ่ะกลัวว่าคนอื่นจะล้มต่อแล้วมันจะจุดแล้วไม่คุ้มนะ เราก็จะรอคนล้มจ้องจ้ะจ้อง เวลาจุดนี้คือแบบเออเราเราชอบจุดพลาดบ่อยอ่ะคือให้ใครที่เล่นกับเราแล้วเราจุดพลาดนี่เราขอโทษจริงๆนะ คาร์บอยล้มไหมนะมันเหมือนจะล้มเลยล้มแล้วจุดเลิศมากแล้วนี่ก็จะวิ่งไปช่วยคาร์บอยนะอุ้ยคาร์บอยพับสวย โอเค นั่นดัน โอ๊ย ฉันคิดว่าน่าจะพังไม้นะไม่พัง อ่ะอีกรอบหนึ่ง โอ๊ยน่าจะซื้อ โอ๊ยนางรู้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 ว่าเราจะผลัก เราจะผลักนางรู้ อุ้ยอุ้ยนางหันมา ก็ถอยไปสิคะ moonwalk อุ้ยนางตีโดน นางตีโดน เราจะไม่ยอมเสียแมลงเราฟรีแน่นอน โอเค แล้วก็จะไปเปิดประตูกันต่อนะ ตะกี้ตะกี้หมอแบบลุกขึ้นมาจากการจูบแล้วนางก็ล้มต่อเพราะว่านางโดนแมงมุมตี โอ้ my god อุ้ยตอนแรกว่าจะไปหิวหมอซะหน่อยเกรซมาดักแทน จะไปเปิดประตูนี้แหละ หรือว่าเราจะเปิดอีกประตูหนึ่ง ซื้อของดีกว่า ซื้อเป็นเอ่อ ปืนละกัน ปืนกับน้ำเขียว โอเค เลิศอยู่ โอ้ เราก็จะใช้แมลงให้หมดเลยนะ แต่ว่าระหว่างใช้นี้เราต้องซับเพื่อนด้วย โอ้ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าใช้มันให้หมด อ่ะ เออ สวย เนี่ยแกเราเป็นคนที่ใช้แมลงเปลืองมาก <laughs> นักกี้ถ้าเกิดแบบโอ๊ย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 กำลังจะพูดโอ๊ยกระตุกเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ปัญหา คือถ้าไม่นักกี้ตามมาเห็นเราเล่นเนี่ยคือกำหมัดนะ คือกำหมัดแน่นอ่ะ พร้อมต่อยแหละ เออ อย่าหาทำมากไหนอุ้ยหมอตายว่ะ อุ้ย sorry นะหมอ แต่ไม่เป็น เราจะแก้แค้นให้เธอเอง เรามีปืน เพื่อที่จะแก้แค้นให้เธอเราจะต้อง เราจะต้อง <laughs> แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน คือเขาดักด้วยว่ะ เขาดักสองคนเลยอะตาแต่ก็ยังไม่หมดด้วย เราต้องอ้อมนิดนึง เกส เกสกับแมงมุมยังอยู่ เกส เกส อุ้ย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 เกสเทเล อุ้ยสวย ออเป็นแบบ เออ ออเป็นกดน้ำหอมไปเลย มันไม่ยิงละกัน <laughs> เสี่ยงมากแม่ โอเค คือเราต่ออีกตาหนึ่ง เพราะว่า เออตาที่เราเรารู้สึกว่าเราเล่นน้อยไป เราก็ไม่ค่อยพูดถึง skin เท่าไหร่ โอเค รอบนี้เราจะพูดถึง skin มากขึ้นนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องลงไป เก็บ เอ่อ เปิดกล่องก่อน คือ skin เนี้ยเราบอกเลยว่ามันเป็น skin ที่สวยมากเว้ย เออ เราให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเลยสำหรับนากีตะนะ เราเรามาจาก skin Promise No Neverland เนาะ เออ มันสวยเวอร์เลยอะ โอเคเราก็จะเปิดกล่องกันก่อนนะ เออ โอเค เราจะ เฮ้ย ได้เป็นสนับมือของนาอีฟนะ นี่เป็นไง อันนี้คือสนับมือของนาอีฟนะ เราลืมให้ดูเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะของลายอ่ะ เออ มันก็จะดูน่ารักตะมูตะมีเป็นพิเศษแบบมือหมีไง เออ อะไรประมาณเนี้ย นี่สุดเรารีวิว skin นากีตะหรือ skin นาอีฟ skin นากีตะเนาะ สกาถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆนะ เออ บริเวณที่แบบห่วงจับแมลงอ่ะ มันจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองสบู่นะ เอออุ๊ยเพิ่งสังเกต อีไลลม เอ้ย นั่งเก้าอี้ไปแล้ว มาได้สักพักว่าเราไปช่วยอะไรดีกว่า เพราะว่าแถวนั้นไม่มีใครมาช่วยเลย ไปไปช่วยอะไรละกัน เราจะไปช่วยได้ไหมเนี่ยเขาเห็นเหมือนเขาเฝ้าสองเลย อุ๊ยอีไลบอกว่าอย่าช่วยฉัน งั้นม้วนกลับขอโทษนะอีไล โอ้จริงถ้าเกิดเราไปช่วยเราอาจจะไม่รอดกลับมาก็ได้อาจจะ อาจจะแบบล้มคู่อะไรเงี้ยเออเราขอโทษจริงๆนะเขาบอกว่าอย่าช่วยฉันเลยจ้ะ ถ้าเธอมาช่วยนี่เธอคิดพร้อมฉันแน่อะไรเงี้ยเออ รู้สึกผิดเออแต่เราก็ปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วนะ ต่ออุ้ยอุ้ยเกสมาว่ะเกสมาพร้อมกับน้องถุงเลยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนแม่คือแบบฉันใช้ฉันใช้เอิมพาฉันห้อยพาวัดไหนใช้คำว่าใช้นะ เราฉีกมาก่อนดีกว่าเพื่อที่จะไปช่วยคนขายของเล่นนะอุ๊ยเรามีแดดพอดีนี่แดดไปเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนว่ะ แต่มันไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา เขาโอ๊ยตกใจคิดว่าเขาจะเอาเราต่อ โอเคเราก็จะไป อุ๊ยเอาใครมาสวนก่อนเอ้ยเป็นไงสวนโคตรสวยเลยโอ๊ยแต่ยังไงก็โดนอยู่ดี เกรซนางตีเร็วเกิน โอเคเราจะใช้แมลงบินไปนะ เกรซไล่เราต่อป่ะน่ะอ๋อไม่ได้ไล่ต่อ เราก็ตรงนั้นมีหมอด้วยใช่หมอหรือเปล่าโอเคเป็นหมอนะเป็น skin นางฟ้าด้วย skin หล่อนนี่มันแซ่บจริงๆโอเคเราก็จะเราก็ให้หมอฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะอุ้ยอุ้ยเขามาพอดีตอนแรกว่าจะฮิวเอิมอากิระปะ จำชื่อ skin ไม่ได้อะขอเรียกแทนว่าไม้แล้วกันเขาจะเอาไม้ต่อ งั้นเราก็ฉีกหนีไปก่อนนะเราจะไปซื้อของกันก่อน เขาเอาเราปะเนี่ยมีหัวใจเรายังเต้นอยู่ ใช่แน่เลย ใช่ไหม หันไปเช็คอุ๊ยใช่ชัดเจนนางมาแล้ว นี่แกจะแข่งเดินกับฉันเหรอฉันบอกเลยว่าฉันเดินฉันเดินแบบแคทวอล์กนะทุกที่เป็นรันเวย์ของฉันแกไม่มีสิทธิ์จะมาเดินรันเวย์เดียวกับฉันนางอสรพิษเกตโอเคเราก็จะไป ซื้อของที่ถัดไปดีกว่าไหนๆก็ไม่ได้ไล่แล้วเนี่ยมันไม่กล้ามาเดินรันเวย์เดียวกับเรานะเพราะว่าเราสวยแซ่บสุดเออ อุ้ยมันอยู่นี่ทำไมกระตุกจังเลยเนี่ย กระตุกมากอะ ไปปั่นก่อนละกัน ปั่นก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็มีเพื่อนเราปั่นอยู่นะ skin อะไรโอ้ยอาเคจิปะ skin นี้แบบเฮ้ยค่อนข้างเก่านิดนึงปรับเป็นกราฟิกต่ำละกันมันจะได้แบบไม่กระตุกมากนะ โอเคเราก็ปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วไปปั่นเครื่องต่อไปละกันเหลืออีกสองเครื่องนะ น่าจะเครื่องน่าจะเลยถ้าเราปั่นเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องเตรียมนะเพราะว่ามีคนนึงปั่นอยู่เป็นนักสำรวจแร่เนาะเอ้ยเป็นคาวบอยเนาะโอเคตอนตะกี้เราไป ปรับ setting มานิดนึงนะ ปั่นมาใกล้จะเตรียมอยู่แล้วอีน้องถุงก็ได้มาพอดีนะเออ <laughs> แตกแยกฝูงแบบนี่ก็ฝูงผึ้ง เราจะฉีกไปก่อนนะเพราะว่าเรากลัวว่าน้องถุงจะดึงลูกไฟแล้วจะมาโดนเรา เราก็มาถึงที่ที่เราต้องการนะหรือก็คือร้านค้าซื้อนั่นเอง เราจะซื้อเป็นน้ำเขียวกับยูโฟเรียเหมือนเดิมเพราะว่าเราใช้เป็นแค่นี้ ที่จริงอยากจะซื้อปืนนะแต่ว่ามันนี้เขาเรียกว่าไงดีอะเรากลัวยิงติดคือเออตอนนั้นประชาชีทุกคนเราก็เลยแบบ ไม่ซื้อละกันซื้อยูโฟเรียดีกว่าแต่ถ้ากดไม่ติดต่อหน้าประชาชนทุกคนมันก็จะแบบเออ ใจหายกันแต่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจในน้ำหอมมากกว่านะเราก็จะมาปั่นต่อให้เตรียมไปเลย โอเคตอนนี้เครื่องก็เตรียมมาที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการรอจุดเราบอกเพื่อนก่อนนะว่าเตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้ว รอรอรอคนล้ม ว่าถ้าฉันจุดพานี่ต้องมีคนจิกเปียฉันแน่เลย ดูพุกตาฉันก่อนถ้าใครจิกเปียฉันนี่ก็คือแบบล้มล้มแน่นอนไม่ต้องลุก นะ โอ้ยก็ ตรงนั้นน่าจะมีคนล้มอยู่แหละ ล้มไหม คนไปช่วยเห็นคนเจ็บอยู่นางลุมเอ้ยเออตัวนางเออนางเฝ้าคู่โอ้ยล้มจริงนะ ตีคู่เลยถือว่าแซ่บอยู่นะ โอ้ยแต่นางล้มต่อไม่น่าเลยเรา เตอร์เฝ้าคู่บอกเลยว่าไรเทียมทานมาก เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูกับเออเลนเลยนะ คือเราเพิ่งไปไอ้นี้มาแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่านางชื่อว่าเลน โอ้ เกินการมากฉันแกล้งตัวเองชื่อว่าเลนนะเออเลนอะไรสักอย่างหนึ่ง จำไม่ได้แล้ว โอเคเราก็ต้องรอนางเปิดประตูสักครู่เอา skin อยากเห็นไหม skin มันสวยมากเลยนะอุ้ยกำลังจะรีวิว skin เกินการมากแม่ ชึบสวยจะกลับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม skin มันมีความแบบเป็นเป็นดูดูดูสวยอะเออมันดูน่ารักตุ๊กตามีมาก เออโจ๊กอยู่แล้วก็รีวิวได้อะทำไมเบอร์ โอ้ยโอ้ยรอบนี้โดนแน่รอบนี้โดนแน่ ชึบมันไง น้ำหอมเออไม่ปีศาจสองห้าเก้าแกงมากเจม ไปแกงมากเดฟเธอเธอจะทำกับฉันแบบนี้โอ้ย โดนตี แต่ไม่ใช่ปัญหาจะไปจุกต่อตรงนั้นเลยนะเจนมันวิ่งไวอ่ะแล้วจะวิ่งไม่ทันนางแน่เลย มันวิ่งไวเกินนั่นไง ไม่ข้ามแล้วกัน ยอมโดนตีดีกว่า มันเกินการมากวิ่งไวขนาดนี้ เธอสัญญาเธอสาบานว่าเธอวิ่งฉันนึกว่าเธอวาร์ปมา นั่นมันเกสปะจ๊ะ บิน อย่างน้อยก็รอดหนึ่งนะโอ้ยเศร้าเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะเรามีคนตายได้สู่ความเบอร์วาอันไกลโพ้น